สวัสดีค่ะ ลูกหลานทุกคน วันนี้ย่าก็มาถึงป่ายางเรียบร้อยแล้วทุกคน สิพาลูกหลานมารีวิว หาเห็ดนะคะ ทุกคน เห็ดมันออกเนาะ มารีวิว มาชมบรรยากาศ <laughs> ป่าเห็ดกันค่ะทุกคน FC เจอแล้วลูกหลาน หาก็เจอดอกหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้เขาสิเรียกเห็ดปวก เห็ดปวกตาบนะคะ โอ้ย เห็ดดอกกำพร้า <laughs> ออกดอกเดียว ตามหากันต่อลูกหลานเอ้ย นี่ นี่ก็เจอแล้วลูกหลานเอ้ย นี่ เห็ดดอกเบ้อเริ่มเลยนะคะ FC สามดอก ติดกัน นั่นก็ดอกหนึ่งนะคะ เห็ดปวกตาบ จัดการเก็บเลย ยามว่างย่าก็สิพาลูกพาหลานเข้าป่าหาเห็ดลูกหลานเอ้ย ตามเคย เอ้ย เห็ดเนาะ ลูกหลาน ได้เลยลูก ตัดตีนไปพร้อมเลย เอามาย่างมาป่น บ่อนละสามดอกสี่ดอกก็มี ได้หยอกใหญ่ๆ เป็นไหมคะ เดี๋ยวก็พอย่าง ก่อไฟแล้วก็ย่างป่นลูกหลานเอ้ยนี่ มันก็ออกมาเยอะลูกหลาน ค่อยหาไป เจอบ่อนละสอง บ่อนละสามดอก สี่ดอกอะไร มันออกตามโพน บางทีมันเป็นเงาๆ มันก็ออก ย่าก็ชอบมาหาแบบนี้แหละ เบิ่งไปเนี่ย ตามป่าตามอะไร เจอเป็นดอกเป็นอะไร พาลูกหลาน ได้มาเที่ยวบรรยากาศด้วย บรรยากาศก็เปลี่ยนแปลงลูกหลาน วันนี้ฝนตกหนัก ฝนตกยากแหละ ลมพัด ปกติป่ายางนี่ก็มันสิแปนปิ้วเลย อันนี้มันก็สิหก ลมพัดลมอะไรมัน เดี๋ยวพาไป ฝนตกลมมันแรง กิ่งไม้กิ่งตอก ลงเต็มไปหมดเลยนั่นแหละ ลมพัดลูกหลาน ลมพัดป่ายาง เต็มหมดเลยดู ลมแรงเปลี่ยนไปนะคะ บรรยากาศ พามาเลาะเห็ดลูกหลานเอ้ย ไม่ค่อยมีเท่าไหร่วันเนี้ย ไม่ค่อยออก ได้นิดได้หน่อย พอยาง ป่าใหญ่ลูกหลาน กว้างขวางทั้งพี้กะปู๊นแหละ ข้างในจนซอดพุ้นแหละ ทางพี้ก็ทะลุพุ้นแหละลูกหลาน อัปเดต พาลูกหลานมาอัปเดตป่าเห็ดนะคะ FC ฝนตกก็กรีดยางไม่ได้อีก เนี่ยชอบมาหาอะไรแบบนี้แหละ บางทีมันออกขาวเต็มเลย เนี่ยเห็ดอันนี้มันค่อยออก เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกจิก ถ้ามันออกมันก็เต็มขาวหมดเลยนะคะทุกคน ว้า ตัวเห็ดอะไรออกขาวเลยลูกหลาน ในโคนยาง น้ำตอยาง เต็มเลยทุกคน โอ้ย เห็ดอะไรเนาะนี่ เนี่ยจะดูก่อนลูกหลาน เนี่ย เนี่ย โอ้ย อ๋อ อันนี้เขาเรียกเห็ดมันนะคน เห็ดมันจ้า จัดการเก็บเอาเลยทุกคน เห็ดมันนะคะ เอาไปนั่นกินนะคะ ดู ดู ออกขาวเต็มเลย เนี่ย แต่มันจะแก่แล้วนะคะคน แก่แล้ว เราก็เอาไปซุปได้ เก็บเลยทุกคน นี่ ตามขอนตามอะไรมันจะออกนะคะ ขาว ข้างล่างด้วยนะคะ โอ้ เนี่ย คนอันยางเพิ่นปิดแล้วเพิ่นบ่นั่นเนาะ เขาว่ากินไม่ได้ แต่มันกินได้นะคะทุกคน กินได้ อันนี้คือเห็ดปวกนะคะ ทุกคน เห็ดปวกตาบได้แล้ว เดี๋ยวย่าจะเก็บเห็ดอันนี้ต่อนะคะ FC เอาเมือย่างค่ะ เราก็จัดการเห็ดตัวนี้ลูก เอาไปซุป ออกหลายอยู่เนาะ เต็มเลยนะคะ ตามต้นนี่แหละ ตามป่ายาง พาลูกหลานมารีวิว หาเห็ดยามว่างให้ลูกหลานได้ดู FC ทุกคนนะคะ วันนี้ก็เสียงเพลง ไม่รู้จะเข้าเปล่า วันนี้เขาเป็นวันแต่งงานลูกหลาน สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ย่าสิพามาเก็บเห็ดนะคะ ตรงนี้มุมนี้มันเห็ดไผ่นะคะทุกคน ไปดูกันเลยจ้า FC เนี่ย อันนี้เห็ดไผ่ เห็ดไผ่ค่ะ เห็ดไผ่ออกนะคะ มาทำอะไรนะ เลอ <laughs> เก็บเห็ดไผ่ค่ะ เก็บเลยลูกหลานเอ้ย เก็บเห็ดไผ่นะคะ FC โอ้ย ถ้ามันอันนั้นออกพอดี กำลังอ่อนๆ ลูกหลาน แล้วก็เอาไปซุป FC ปกติแถวนี้ออกหลายทุกคน FC ด้วย สองตายายเพิ่นก็พากันมาเอาไม้ อันนี้มันก็ออกลูกหลานนี่ ออกตามป่าหญ้า ปกติออกหลาย นี่ เขาสิเรียกเห็ดไผ่นะคะ FC นี่ <laughs> ตามป่าหญ้าก็ออก เพิ่นมาเอาขนเอาไม้ เอาไปทำขนมเหรอ อ๋อ ต่อสายไฟ ขนมทำเสร็จแล้ว ขนมทำเสร็จแล้ว อ๋อ ไม่มีเลยนะ เห็ดอะไร เห็ดอะไร
จ้า อร่อยหวานกรอบค่ะ ผัดอร่อยนะคะ
เอาไปจิ้มไปป่นบ่ ว่ากันไป ปกติแถวนี้มันจะออกเยอะทุกคน อันนี้เขาเกตเลือดโทมมาก็เลย ออกนิดๆนะคะ FC บรรยากาศ ร้านนี้ก็ป่าทุเรียนริมทาง ทุเรียนใหญ่ทุกคน ทุเรียนใหญ่ FC เอ๋ย บรรยากาศดีๆ ย่าก็ไปเรื่อยทุกคนเอ๋ย ขี่มอไซค์มาว่าจอดแล้วก็เดินหาริมทาง ได้เห็ดได้อะไรมาอยู่มากินนั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้พาลูกพาหลานกลับบ้านเนาะ ขอให้ FC ทุกคู่ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนอะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนะคะ ปรารถนาอย่างใดร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะคะ FC Hello my friend, thank you everyone, thank you, thank you so much, so much Thailand, thank you, thank you จ้า